สบายดีพ่อแม่พี่น้อง ด้านหลังก็สิเป็นหลานสาวของเรานั่นเองเนาะพี่น้องเนาะ ไปยืดผมถาวร อืม เข้าร้านซาลอนมาคักแน่
เพื่อผู้ชายโดยเฉพาะ
นาง อ่า เปลี่ยนตัวเองเพื่อผู้ชาย
ตอนไหนเนี่ย
อืม ได้ผัวปุ๊บแล้วก็เปลี่ยนตัวเองเลย ทำเพื่อผู้ชาย โผ อืม
เอาเอาเอา
อันนี้คือขายไข่ใช่ไหมอีเอื้อยมึงจับดู กูสิกินข้าวซะก่อนนี่ กูยังบ่ทันอยากจับเงิน อ่ะมานมานยามมื้อเช้า
เฮงเฮงตีแตก
แผงแรก
เฮงๆมันๆรวย
เด้ไข่เฮาว่างอยู่
แล้วก็กวนเขาแต่ว่าอีเอ๋ยมันสีตี
ๆโอ้กระเป๋าเป็นยังไงกูสิกวดใส่ได้ผม
ใครอยากจะซื้อให้ใครก็ซื้อมาได้นะฮะ
ได้
อันนี้นะแผงร้อยสี่สิบขายนั่น อันนี้แผงละร้อยซาว คันขายให้ เอฟ ซี น่ะแผงละสองร้อย เข้าใจก็ตามนี้เด้อ เนาะ ภาสิทักมาอั่น ถามซื้อแผงละร้อยซาว เฮาถามแหน่แผงละร้อยซาวนะ เฮาสิได้กินหยัง หือ สมมุติว่าคุณโอนมาแม่นบ่ คุณโอนมาร้อยซาว ร้อยซาว บัดนี้ฉันก็ไปโอนออกค่าธรรมเนียมเด้เธอ
ไปดิพี่น้อง
หือ ฉันไปโอนออกค่าธรรมเนียมมันสิเหลือจักบาทเธอว่าร้อยซาวเธอน่ะเธอ เข้าใจฉันด้วย บ่มีฮอดคนอยากเอาไปเลี้ยงต่อ โตไก่กะบ่เป็นหยัง บ่เลี้ยงกูก็เลี้ยงไว้นี่แหละ ใส่อีน้อยว่ามานะ
ยัง เผารถ ยังอันแหว่พี่อ้าย
รถตาย
เอ้ารถจุกรถจกเด้ของเขาในทางมาอย่างนี้
อยู่บ่ได้นะ
จก
หึ
เลยอัน ครัวมาหน่อยหนึ่งเด้ มีหัวน้ำมักจับน่ะมาแล้ว
อืม จกจากมือแหล้วนั่นนะ
เขาก็ไปวัน ไปตอนค่ำสม เสร็จแล้ว
อีเอื้อย ข่าวด่วนผัวมึงใกล้จะมาแล้วนะ น่าจะเป็นวันนี้
เจ้าก็เอาหาซีบรถเว้นบ่
ช่วงเย็น <coughs> หาสิบโลกับพ่อมื้อนี้นะ
เออถึงเขาเจ้านะเขา
มากินข้าวทุกคน กินข้างใน นั่นแหละไข่ไก่นะ เนาะ ขนาดแพงห้าร้อย พี่เพิ่นยังบ่ได้บ่นจักคำเลยว่าแพง
มาเด้อค่ะ
ผู้ใดว่าแพงก็บ่ต้องซื้อบ่เป็นหยังดอก
แม่ป๊อกนะ
เราบ่ได้บังคับ
ทำไมไม่มาอยู่
เนาะ ซื้อเหล้าซื้อเบียร์กินแฮ่งก็เบิดหลายกว่าหั้น บ่เห็นสิบ่นเดะ แค่แพงสองร้อยบอกว่าแพง แพงก็ช่างหัวมึงติก็บ่ต้องซื้อ ก็ไปหาซื้อตามตามร้านค้าพู้น
ลูกกี้ออกมาเด้ อ
ตามร้านค้าน่ะ เท่าใด แผงละเจ็ดสิบพันบ่ อันนี้เราก็ขายแพงแหล้วเนาะ เรา เราบ่ได้ผลิต อั่น หัวอาหารเองหั้นนะ หัวอาหารเราก็ซื้อมาราคาแพง นี่แล้วมันก็บ่ขายแผงละพัน ยื้อเอาไว้ส่ำใดบ่อาจหยุดเข็มของนาฬิกา เบิ่งสายตาเจ้าก็รู้ว่า กำลังสิลาไกล ใจสิขาด ความเยือกเย็นกลืนใจคนมัวบ่รู้ กำลังหวาดกลัวอิหยัง ในไสว่าบล็อกสิมาส่งมื้อวานนี่นะ
เรียน
ก็บ่ได้มาบ่
ยัง
อ้าว
มาค่ะมาดาม ผัวมึงใกล้จะมาแล้ว
กินข้าว กินในในนี่ลูก
กินอยู่นี่แหละ
หนาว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 สบายดีพ่อแม่พี่น้อง
ไทยมันบ่ลมวิดลมแล้ววะ
โอ้ยช่วยๆกันล่มเลย
ไม่น่าใช่นะ
เขาว่ามันวิดลมมานี่แม่นบ่เขาว่า
นี่เนาะ แห้งขนาด
ว่านี่ป๊าด
ลมแห้งรอ
สวนจนสิปีดบุ่ม บุ่ม จนบ่เห็นหยังคอกไก่ว่าสิมุงสองมื้อแล้วบ่ได้มุง มันลมแฮงมันตีบุ่มบุ่ม
สุกี้เธอเหลือแค่นี้ใช่ไหมสาคร
สองอาลานกิน
กุ้งคือโตน้อยแท้บ่ ซื้อกุ้งมาอีกแล้วพี่น้องเอ้ย กินข้าวท่านผู้ชม กินข้าวแล้วก็แยกย้าย
มามามา ปึ๊บปึ๊บปึ๊บกินตอนนี้เขายังห่อนอยู่
ไปหาขุดกบขุดเขียด อยากกินปิ้งเขียดอีกเดะ
วันนี้ก็ว่าจะพาเด็กๆไปหาขวยเขียดอยู่
มีแค่รอกลูกมันยังหัวปีคันคนบุไปกินก่อน
โอ้ยน่าจะได้ลาด นี่เด้เจ้าเว้ย
หนาว หนาวไปนั่งเป็นที่ย้อนว่ายัน
มันตื่น
เสียทรงอีกแหละ มีหมกมันพ่อ
ผมกวีบ่ได้ มันก็มาใส่
มัน มา
มันพระอาจารย์
เอง
พระอาจารย์นะมา
บ่
อ๋อ
เอาคนที่ตื่นอยู่แล้ว
ดึกตลอด
แซ่บแซ่บเลยมันนะ
มันเออ
หอม
มันเหลือง
อืม
ค่ะ
แรกว่าจะให้พ่อน้องเทนมา แต่ว่าเปลี่ยนใจละ
ต้มบ่ได้ปรุงบ่คือมันจืดจืดชืดชืด
บริปรุง
จะให้แม่น้องเทนมาแทน
มันได้ปรุงแล้วก็ต้ม
เพราะว่าถ้าเกิดพ่อน้องเทนมาคนเดียวเดี๋ยว
นี่เจ้าใส่ตัวอะไรครับ
ใส่เกลือนิดนึง
จะ
ใส่รสดีหน่อย
เดี๋ยวจะยุ่งยากอีก ใช่ ยิ่งตอนนี้ยิ่งแบบ
จิ้มจิ้มจิ้ม
เขาตั้งกฎขึ้นมาใหม่อยู่ด้วย มาพักที่บ้านแฟนไม่ได้ ต้องโรงแรมเท่านั้น ก็เลยให้พ่อน้องเทนอยู่นั่นแหละ ให้แม่น้องเทนมาก่อน ละเอียด
วันที่จะสามใช่ไหม
นี่อะไร
เดี๋ยวดูก่อน เงินจะออกวันไหนอะ เงินออกวันที่ยี่สิบสองก็โอเคนะมึง เดี๋ยวมาวันที่ยี่สิบสาม
คือไม่ใช่
มันปลาไง มกมัน มีหนอนด้วย
อืม
ใช่ อืม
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 จบ
เขาจะปลูกอยู่ใต้แม่น้ำคลองเหมือนกันเนาะ
คิดมันไปเลยคิด
มันมันมันอ่อน
นี่แหละเขาเรียกมันแก้วมันบอก
ไทยเขามันเทศ
อืม
บ้านเขาเอิ้นมันแก้ว
บ้านเขาเอิ้นมิ่นแก้ว
กินข้าวเช้าทุกคน
มันแก้วแล้วคือมันเผาเขา
อื้อ คันอยู่บ้านเอิ้น มิ่นมิ่นแก้วน่ะ เอออันนี้เขาเอิ้นมิ่นอ้อน เว้าเป็นตาบ่อยากนะมิ่น
ใช่จอเมนบ่
<laughs> เนาะอยู่บ้านเขาเอิ้นมิ่น สุกี้
มันเหยียดจางอยู่เลย
อืม
น้ำปลาก็ไม่ใส่
เอาแล้ว
อ๋ออืมเข้มข้น
ได้ผัวกะฮักใส่สิน
โซสิมาบ่มึง
ไม่ใส่แล้ว
มันสิ้น
น่ะ
ใกล้สิมาแล้วฮะ เมื่อขับบ้านหอยปังอ่ะ ไปแต่เมื่อวาน
หน้าไอ้หน้าไปไงส้มหน้าไปไงนี่ ไปไหนวะ
เขาเสร็จทางฝั่ง
โอ้ยเขาน่าที่เอา
ละมงน้อย
เขาที่เอาทางนครนั่นจ้ะ
เออมันมันขามได้มันลงไปในน้ำนะแต่มันบ่ถม
อืม
มันบ่ได้ถมแต่มันมันตื้นอันนี้แล้วมันมันเกียร์เกียร์หน่อยหนึงแล้วมันก็ขามไป
มีแต่รถโจกลงไป รถโจกลง
มันบ่ได้โลกเลิกเลย
มันสิลอกใจ
ลมมาอีกแล้ว
อืม
ลมก็สิบ่แห้งปานใด
อืม
หนาวพี่น้อง
อืม
ว่าหนาวหนาว ลมแรง
บ่น้อยบ่
เงินแท้แน่นอน สีก่อน
กินกุ้งแต่เช้าแต่บ่ อ๋อ
แม่
บ่อยากเด้
โทรให้ลูกมาแล้วก็ปิ้งกุ้งให้
ไปสอนกุ้งหน่อยเลยเนาะคันหนาวๆแบบนี้เนาะ สิได้ปะ
น้องดำ
มันบ่มีนะ
หมูกุ้งเนาะ
น้องคืออะไรดอก
ได้โพสิ แบกเงินบ่ดอก
เราจะไปทางอื่น
เข้ามาลุงกินข้าวลุง
เลย
มันนอนที่อ่า
โอ้ยเมนกว่ากำลังย่างกุ้ง
<laughs> ดูหน่อยมาถึงจังหวะ
ขนาดอะไร
แล้วน้อยๆหน่อยได้ค่ะ สบายดีปะลุง
นอน
มายังก่อนนี่
เข้ามาลุงเข้ามาเข้ามา
กินรถได้กินแล้ว
ไว้หน่อย
เข้ามาเลย
แม่เขากินน้ำลงสี
มาไหม
มายังอีกเลย
เดี๋ยว
จะว่าจะกินกุ้งมา
นี่กินให้เจ็ดกัน
ไอ้เติร์ดนอน
เดี๋ยวนอนรับได้ฮะ
ตื่นตั้งแต่ตีสี่
ตื่นแต่เช้าเลยนอน
ดูคิดว่ามันแจกมาแล้วนะ
อืมเนี่ยมันหนาวเลยตื่นเช้า
บ่คือคือบ่ใหญ่เนี่ยตื่นเช้าไปแล้วก็คันหนาวแล้วบ่ลุกเด้อ
เอาเปิดเป็นมั่วอาหารไปที่หาโมงเอ้า
อันนี้ตื่นพะลุกนะเป็นอะไรกับบนอนมีแต่จังออกมาอีก
หลายครับพ่อ
เขาอันนี้อะไรเนาะติดมือเนาะ
เป็นน้ำลายโพด
เอาเลยเอาเลย
ก็ไปจกได้จักโหลดแล้วอัน
มันก็ได้เช้าก็โลดลูก
นั่น มันจะเอาจักโหลดอ่ะนะ
คือว่าสามสิบบ่แล้วเขาเจ้าสีเอาเข้าไปแถวบ้านนะนี่
อืม
คุณแถวบ้านนะกับผู้ที่เอาก็หลายอยู่
กระจกนะจนกว่า
ลายโพด
สิเบิด ได้ที่
เวลาแมคโครมาจกดินน่ะ
ตักเอารถแม่ง
คนอยากได้ดินน่ะลายโพด
อืมเพื่อจะได้ออกแต่หันครับ
บ่มันพ่อเลย
เติบหนึ่งเลยครับ
อืม
เพิ่นออกจากหาเขาก็มีเมียใหม่อะไรอีกเอ้ย
<laughs> ทำใจท้ายอยู่แล้วเออเผื่อเขาจะมาหาเจ้านะ
ก็จะมาฮอดบ่
โอ้ย
โอ้ยเขาเขาก็มีมาก่อนแต่แต่ไรแต่ไรเลย
อืมแต่มึงต้องเบอร์หนึ่งเข้าใจบอกตอนนี้นั่น
อืมเดี๋ยวถ้าคิดฮอดก็ไปหาเขาก็ได้บ่ไก่ไปได้
บ้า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 
ถ้าคิดฮอดเขาก็ไปหาเขาก็ได้
อนุสำคัญค่ะสิมาอีกหนู
อืม
คันหนูไปหนูบ่สำคัญบ่
แม่บ่ได้แล่นห้าผู้ชายขนาดนั้นเด้อค่ะ
ประมาณสองสามมื้อพู้นแล้วเนาะข้อยว่า
บ่ได้แหล่นหาผู้ชาย ตอแหลไหมคะหืม
บ่ได้แล่นหาผู้ชายคุณอาเอ้ยเมื่อก่อนหนูก็ไปส่องมันซื้อๆแล่นหาผู้ชายที่ไหนวะ
สามสิบโลใกล้สิได้มาแล้วสวะ
ของมึงสองอีกห้าสิบบาท
บ่แม่นสิมาเอาหาก่อนบ่
พญายยังอีกอันเนาะ
เห็นได้มาเลยนะเขาเจ้าน่าสิเอาของพ่อเฒ่าแลก่อนนะ
ไอ้บ้านี่อีแม่สอนว่า
อืม ย้านอยู่ ย้านเอาฝั่งนั้นก่อน
เพราะว่าทางมาเดี๋ยวเขาน่าสิเอามาเลย จั่งสิมาฮอดเรา
ก็แล้วแต่
เรื่องของเขา
อืม เอามันพอเลยพอดี
แม่นบ่มันจั่งบ่ฮอดเราเนาะ
จะบ่อันเฮาเนาะ แต่บ่ได้วุ่นวายหลาย
จะได้มีโอกาสหาคนใหม่นะคะ
นู่นยังสตาร์ทยังอยากหัวมาแล้วอยู่ มันเป็นคือล่าผู้ชายมา
ไม่อย่างกับเธอตี
เขาย่านลากอันลากเขาไปปล้น เขาบ่ได้ว่าสิลากไปข่มขืน
นี่กระเทยนำบอลในโต๊ะเขานะ
สามคน
มึงเบิ่งบอกว่ะ
ผมใส่หมวกใส่ท่าชกท่ายังคักเนี่ย
อืม บ่มีผู้หญิงเลยบ่
มี ผู้หญิงแบบสี่ห้าคน
ซอยมาก็เริ่มเย็นมาเย็นมา
เรียกบ่สิทธิ์อันน้ำปลาลงอัน แจ่วนำ มาลงแม่หนู น้ำปลาน่ะกับแป้งนัวลงอีก